Hello everybody สภาพ โอ้ย วันนี้งานเลือนนะครับผม
สิมาเรียนมาเรียนหยัง
<laughs>
ดีย่างถอยหน้าถอยหลัง
แต่งหน้าแต่งหน้าจนแล้ว
ลงผิวจนแล้วกันยังวัน
สามแปดแต่งหน้าเรียบร้อย
แล้วเบิดทุกอย่างเหลือ
ลงผิวกันแล้วเด้กำลังสิใส่ถุงน่อง
เออ
อันหลังจะงาม
เหลือ เหลือแต่ใส่สุดแล้วขึ้นไปร้องเพลง เลื่อนซ้ำ จบข่าว
เจอกันเจอกัน
เลื่อน เลื่อนเป็นพรุ่งนี้นะครับ มื้ออื่น มื้ออื่น
ถามว่าสินอนช่ำๆแม่ว่าช่ำ
มื้ออื่นเล่นสามทุ่ม อ่า เลิกประมาณตีสี่ครึ่งนะครับ โอ้ย ลิขสิทธิ์ น่าเสียดายครับพี่น้องครับ เนื่องจากฟ้าฝนไม่เป็นใจแล้วก็เพิ่นมีการพูดคุยกันแล้วนะครับผม เพิ่นมีการพูดคุยกันแล้วว่า ตกลงกันว่าเลื่อน เลื่อนเป็นพรุ่งนี้ พรุ่งนี้เจอกันที่เก่าที่เดิมนะครับ วัดโพธิเจติยา เห็นบ่ล่ะ อำเภอสวง
ทางตลาด
จังหวัดร้อยเอ็ดเช่นเดิม
ว่า
นั่นสื่อสารกันแนวใดบัด
จังแล้วจะพามาแม่กับมาน้ำคนแล้วเนาะ
ไปหารีสอร์ทนอนครับพี่น้องครับ หลังเวทีจืนมากๆ จืน ฝน ฝนตกมานะครับ ช่วงแลง ช่วงทุ่มสองทุ่มนะครับ
โอ้ขอบคุณค่ะ
เอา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 โอ้ย
โอ้ยเนาะ
ยาง
เทียบย่องพอเดียวเตะบันไดไปเลย
นี่ละหลักฐานที่มั่นคงเห็นบ่บ่ล่มเลย ย่างของบันไดเสย เฮิบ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  งานบักใหญ่เลยพี่น้องนะครับ บุญเป็นบุญบั้งไฟนะครับ พรุ่งนี้จุดบั้งไฟ มื้อนี้เป็นมื้อเซิ้ง ของเพียบนะครับ แต่ว่าน่าเสียดาย เดี๋ยวรอมื้ออื่นนะครับผม รอเจอพรุ่งนี้ได้เลย หวังว่ามื้ออื่นคือสิบ่ตกอีก มันบ่ได้ตกหนักตกแรงนะครับ แต่ว่ามันหั้นแบบ ตกมาพอรำคาญ เพิ่นย้านมื้ออื่นมันบ่เซาก็เลยแบบ เอ้ย เพิ่นย้านมื้อแลงมันมาอีก ก็เลยเลื่อน
ทางบ่เนาะ
คนนำทาง
ว่าเป็นแมปตอนนี้ รู้ว่าเป็นแมปประจำ แมปแมป เป็นแมป
เอาแต่แมปสิพาไปไส แมปบอกว่าอั่นร้านซักผ้าหกร้อยโล เอ้ยหกร้อยเมตร
สรุปแล้ว
หกร้อยเมตรอิหยังเป็นโล
บ่ได้ใกล้บ้านหลังเลย
ว้าย ย่างไประยะทางย่างไปฮอดร้านโลหนึ่งอีหลี
พ่อก็ยังไม่คิดว่ามันใกล้ไม่คิดว่ามันนิดเดียว
<laughs> เอ้า มันไกลสิให้คิดว่ามันไกลได้จั่งใด
แต่มันกระชักมาแล้วเอ๊ะเราคิดอะไรที่มันมีความสุข
เออ ตัวไอ้เตรียมตัวนี้ ไอ้กาวเดือนตัวนี้แม่นตัวไอ้แก้มตัวนี้
นี่บ่แม่ ใช้ใส่รถไฟก้านนี่เลย
รถเพลงว่า
<laughs> รถไอ้การ
ไอ้กาม ไอ้กาม โทรหาเขาอีกไงมาถึงบ่นี่ ก็ขนาดอยู่แถวนี้นะแม่ว่าก็นี่ก็นี่เท่านั้น
ตลาดอยู่หม้องใดล่ะบัด
รับเถอะรับเถอะรับเถอะ
ว่าอยู่ทางตลาด
ไปหาบางที่นอนพี่น้องไปหานอนพักแถวรีสอร์ทใกล้ๆนี่
ไม่
ใกล้ใกล้จักกิโล
แต้มกูอยู่ประตูที่เขาปิด
สิบกว่าโลบ่
ประตูที่เขาปิดยางกายมาอีกยางกายมาเลยโกบักต้าน ตรงไปเลยโก
เออทางใกล้
ย่างกาย
บักต้าน
เลยตกบ้าน
ย่างกายไปกกบักตาล
รถเด้อลูกรถเด้อบังรถเด้อ
ไป ไปกกบักตาล
ทำนี่แหละ
ตามแมปไปเลยเฮา
พวกเราถึงไปโกบักต้าน
สำหรับวันนี้ อาร์ ไอ พี
อืมบอกไปทัวร์
พรุ่ง พรุ่งนี้เจอกัน
มืออื่นค่ะ มืออื่นค่ะ แม่นค่ะ
เพิ่นเจ้าเจ้าภาพเพิ่นเห็นเพิ่นย่านคนมามาจ้ะ
เจ้าภาพเพิ่นคุยว่ามืออื่นค่ะ
เลื่อนครับผม
เพิ่นก็เลยเลื่อนไปเป็นเจ้ามืออื่นค่ะ
มืออื่นมาบังกันได้ค่ะ
ไปนอนแถวนี้ล่ะจ้าบ้านพี่น้องแถวนี้ล่ะ
<laughs>
นอนในศาลาวัดมื้อนั่นล่ะค่ะ โอ้ยตะกี้คือบ่ว่าจังได
ไอ้เปียกมือจะเฮ็ดโกบักต้านบ่
แม่นบ่กกบักตาล
เอาไปคันนึง โกบักต้าน
เออ <laughs> โอ้โห นี่
ไปพวกต่าง
คุณเด
หอดเราบอกเลยไป
<laughs> ไปได้ก็ไป ไปได้ก็ไป
ไปไหนกับไป
มันคือจาบเนี่ยฮะเขาซอยดากเอาสิ ปากบ่ออกเนี่ยจะบอกให้
นี่ค่ะไอรถที่แฟนหกศูนย์หกสอง เพชรบุรีตัดใหม่
รถพระเอกแบงค์ร้อยลำเพลิน OFFICIAL
นู้ต้องนั่งใช้แม่
เอาเปิดไทยเอาของ เปิดไทย
ถ้าต้องนั่งใส่เนาะนี่เนาะ เปิดนั่งถ่ายสิ
แม่นั่งข้างหน้า
บ้า จะนั่งใส่ขันแม่นั่งข้างหน้า
สั่นก็ให้อีว่อมนั่งข้างหน้าแม่
บอมนั่งข้างหน้าถูกแล้ว
อาร์ ไอ พี
ไอพรีไอเปียกว่าคือเบาดีแค่คำอย่างเนาะ
ไอ้เปียกก็มานั่งข้างหน้าน้ำข่อยนี่ มันนั่งได้อยู่เจ้าพูดน้อยๆนึง
ขอบคุณทุกกำลังใจกันแล้วกันนะคะน้อง
สภาพสิไปนั่งอยู่จั่งใดล่ะ
แม่มานั่ง
อีเปียกมันนั่งน้ำแม่ได้ข้างหลังของบอมนั่งข้างหน้าถูกแล้วเพราะอีเปียกมันโตน้อย
อัน
แม่เอาของมาเลย
ข้างหลังนี่เต็มแม่นบ่อั่น
แม่เอาของมาพี่
เท่าท้ายคลิปแล้วคลิปยัง
เอาแม่เข้าก่อนเลย
แม่ผมจะมานั่งตักแม่สมบอก ว่า เปียกมานั่งได้บ่ไกลปานใดดอกเปียกนั่งได้เปียกนั่งได้
เหยียบเหยียบหม้องใดนี่ เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยว
โอ้ขี้ตมเลยนี่
อันปิดแฟตครับปิดแฟตครับมันจะย่างถ่ายคลิปหรือบ่ให้ร่วมเดินทางครับ
อ๋อกำลังสิ stop แล้ว
ว่ามันบ่เห็นหมอกระเป๋าหรอกเออกระเป๋าไพ่มา
เออ <laughs> บ่
เมียนกระเป๋าเนี่ยเมียนกระ